สวัสดีครับ ทางเรานะครับบริษัท IDEA FIELD นะครับ เราเป็นผู้แทนจำหน่ายเกี่ยวกับตัว พี วี Combiner Box นะครับ Inverter นะครับแผงโซล่าร์แล้วก็ Rapid Shutdown นะครับ วันนี้ที่นำมาโชว์เนี่ยจะมีอยู่ สอง สินค้าด้วยกันนะครับ ก็จะเริ่มจากตัว พี วี Combiner Box นะครับ ตัว พี วี Combiner Box เนี่ยเราจะรับออกแบบตาม single line ของลูกค้านะครับ มีทั้งระบบที่เป็น หนึ่งพัน โวลต์และ พันห้าร้อย โวลต์นะครับ มีทั้ง Residential แล้วก็ Commercial ด้วยนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับ จะเป็นตัว Rapid Shutdown นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวอุปกรณ์ที่เข้ามาเพิ่มความปลอดภัยให้กับงานโซล่าร์ของลูกค้านะครับ อ้างอิงกับตัวมาตรฐานตัววสทนะครับ ที่ต้องตัดแรงดันภายใน Array Boundary ของลูกค้าเนี่ยให้เหลือไม่เกิน แปดสิบ โวลต์ภายใน สามสิบ วินะครับ ซึ่งแบรนด์ที่เรานำเข้ามาจัดจำหน่ายจะเป็นแบรนด์เบนนี่ นะครับ ตอนนี้ที่เรานำเข้ามามีอยู่ สอง รุ่น ก็คือตัว บี เอฟ เอส ขีดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งสอง นะครับ เป็นรุ่น หนึ่ง input และ สอง input นะครับ ฟังก์ชันการทำงานของเขานะครับ ก็จะมีทั้ง Automatic แล้วก็ Manual นะครับ ในกรณี Manual Shutdown นะครับ เราสามารถกดตัด Rapid Shutdown นะครับ กดปุ๊บแรงดันจะลดตัวทันทีนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เรารีเซ็ตการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะกลับมารีเซ็ตให้นะครับ ก็จะเป็นตัวแรงดันที่ออกมาจากแผงเลยนะครับ ก็ยังไงฝากตัวอุปกรณ์ของทาง IDEA FIELD ด้วยครับ ขอบคุณครับ